สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ของคุณ krunusra วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องบทเรียนมาตราตัวสะกดนะคะ ไปดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร มาค่ะเรามารู้จักมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กนก็คือคำที่อ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นนอหนูนะคะ ถ้ามาตราตัวสะกดแม่กนจะไม่ใช่มีแค่นอหนูอย่างเดียวนะคะ จะมีอีกห้าตัวด้วยกันนะคะ ที่จะอ่านออกเสียงเป็นนอหนู มีตัวอะไรบ้าง มียอหญิง มีนอเนน มีรอเรือ ลอลิง และก็ลอจุฬานะคะสำหรับแม่กนเนี้ยจะแบ่งออกเป็นสองก็คือตัวสะกดที่ตรงมาตรา และก็ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ มาค่ะ เรามาดูมาตราตัวสะกดแม่กนที่ตรงมาตรา สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนเจอคำว่านอหนู ตัวนอหนูอยู่ข้างหลังสุด แปลว่าคำนั้นเป็นมาตราตัวสะกดแม่กนที่ตรงตามมาตราทันที ตัวอย่างเช่นคำว่าประธาน นักเรียนเห็นไหมคะ สีแดงๆมีนอหนูอยู่ข้างหลัง มีกระท้อน มีคำว่าอะไรคะต่อไป มะดัน คำต่อไปอ่านว่าก้อนหิน คำต่อไปอ่านว่าทำงาน ทั้งหมดนี้ห้าตัวนี้มีอะไรอยู่ข้างหลังคะสีแดงๆ มีนอหนูแปลว่าเป็นแม่กน นักเรียนเรียนอย่างเนี้ยมันรู้สึกเบื่อเบื่อใช่ไหมเงาเงาเราไปร้องร่วมร้องเพลงกันเลยนะคะ ตอนป หนึ่ง เราเคยเรียนแล้ว ถ้าคุณครูคิดถึงห้องเรียนนะคะ อยากจะพานักเรียนไปเข้าห้องเรียนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปฝึกอ่านมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนแม่กนกันนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างอ่ะเรามาร้องเพลงกันก่อนเลย เราเคยร้องแล้วตอนอยู่ป หนึ่ง นะคะ คุณครูขออนุญาตนำเพลงของคุณครูธีระพลพงษ์พิมายโรงเรียนบ้านบาละมานำร้องนะคะอ่าเพลงนี้ค่ะ คุณครูแสนฉลาดเดินในหน้าลูกศิษย์ลูกหาคุณครูหยิบคำนี้มา คุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกหาอ่านให้คุณครูฟัง ชนฉัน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 คำนี้อ่านว่าชนฉันคุณครูแสนฉลาดเดินในหน้าลูกศิษย์ลูกหา คุณครูหยิบคำนี้มา คุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกหาอ่านให้คุณครูฟังกินดิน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 คำนี้อ่านว่ากินดินคุณครูแสนฉลาดเดินในหน้าลูกศิษย์ลูกหาคุณครูหยิบคำนี้มาเอ๊ะคำเยอะจังคุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกหาอ่านให้คุณครูฟัง กัญญา กัญญา กัญญากัญญากัญญาคำนี้อ่านว่ากันยา คุณครูแสนฉลาดเดินในหน้าลูกศิษย์ลูกหาคุณครู หยิบคำนี้มา คุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกค่ะอ่านให้คุณครูฟังดินสอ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 คำนี้อ่านว่าดินสอ คุณครูแสนฉลาดเดินวินาศลูกศิษย์ลูกค้า คุณครูหยิบคำนี้มา คุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกค้าอ่านให้คุณครูฟัง กำนัน กำนัน กำนันกำนันกำนันเออคุณครูแสนฉลาดเดินวินาศลูกศิษย์ลูกค้าคุณครูหยิบคำนี้มาคุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกค้าอ่านให้คุณครูฟังเช่นกัน เช่นกัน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  คำนี้อ่านว่าเช่นกันคุณครูแสนฉลาดเดินวินาศลูกศิษย์ลูกค้า คุณครูหยิบคำนี้มา คุณครูหยิบคำนี้มาลูกศิษย์ลูกค้าอ่านให้คุณครูฟังกวนใจ กวนใจ กวนใจกวนใจกวนใจ อันนั้นคือคำที่เรา เรียนวันนี้นะคะ ต่อไปค่ะเมื่อกี้เราร้องเพลงจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปเรามารู้จักมาตราตัวสะกดแม่กนที่สะกดไม่ตรงมาตราก็คืออ่านออกเสียงเป็นนอหนูแต่ไม่ได้เขียนเป็นนอหนูนะคะมีกี่ตัวเมื่อกี้ห้าตัวมีรอเรือลอลิงนอเนนยอหญิงลอจุลาออกเสียงเป็นแม่กนก็คือออกเสียงเหมือนนอหนูตัวอย่างเช่นคำว่าบริหารมีอะไรสะกดอยู่ข้างหลังคะมีรอเรือต่อไปคำที่สองอ่านว่าบอน บอน ต่อไปคุณครู นักเรียนลองอ่านตามคุณครูด้วยคุณครู มีตัวอะไรสะกดคะ มีนอเนนต่อไปค่ะปลาวาฬนักเรียนฝึกอ่านด้วยค่ะ ปลาวาฬอืมถูกต้องค่ะก็คือมีลอจุลานะคะออกเสียงเป็นแม่กนต่อไปพยาบาลพยาบาลออกเสียงเป็นลอลิงทั้งหมดนี้คือตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเรามาฝึกอ่านคำนะคำนี้อ่านว่าการบ้านนักเรียนอ่านค่ะ การบ้านนะคะฝึกอ่านบ่อยๆนะคะมีตัวอะไรสะกดคะมีรอเรือสะกดแล้วก็มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไหมเอ่ย มีใช่ไหมคะมีคำว่าบ้านมีนอหนูสะกดใช่ไหมคะ คำนี้ค่ะผลละไม้อ่านอีกครั้งค่ะผลละไม้ คำว่าผลละไม้มีพอพึ่งลอลิงสะกดด้วยลอลิงเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงหรือว่าไม่ตรงคะ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเก่งมากค่ะ เหรียญ เหรียญอ่านค่ะเหรียญหอรอเอียยอเหรียญอ่านออกเสียงเป็นแม่กลก็คือมียอหญิงสะกดตามหลังนะคะ ประมาณ ประมาณ อ่านค่ะ ประมาณ ปรอะประมออานอมาน ประมาณ มีนอเนนสะกดเป็นแม่กน ปลาวาฬ ปลาวาฬ คำนี้อ่านว่าปลออาปลาวออาลอวาน สะกดด้วยลอจุลา เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา หมดแล้วนะคะ บทเรียนมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ ที่คุณครูจะสอน นักเรียนฝึกอ่านนะคะ คำที่นอกเหนือจากตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะไปเปิดใน Google ดูก็ได้นะคะ ในโทรศัพท์ตอนนี้นักเรียนชำนาญแล้วเล่นโทรศัพท์ YouTube ก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดบทเรียนของคุณครู เปิดในหนังสือฝึกอ่านนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตราตัวสะกดก็คือคำที่ออกเสียงเป็นนอหนู มีตัวอะไรบ้าง มีรอเรือ มีลอลิง มีลอจุฬา มีนอเนน แล้วก็มียอหญิง มาตราตัวสะกดแม่กนจะออกแบ่งเป็นเท่าไหร่ เป็นสอง ก็คือตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา ก็คือสะกดเป็นอะไรคะ เป็นนอหนู แล้วก็ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา ก็คือสะกดออกเสียงเป็นนอหนู แต่ว่าเขียนด้วยตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรบ้างคะ หนึ่ง ลอลิง สอง ยอหญิง สาม รอเรือ สี่ อะไรคะ นอนเนน ห้า ลอจุลา ทั้งหมดวันนี้คุณครูสอนเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กน สำหรับวันนี้คุณครูก็พบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย